สีแดง
เข็มสีแดง นี่เลย
สวยมากนะคะ นี่นะคะ ฟอร์มกอฟอร์มพุ่มแบบนี้นะคะ อันนี้กระถางสิบนิ้วนะคะ นี่เป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้ ดอกดกมากนะคะ
ว้าว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับ
ดอกอยู่ทนใช่ค่ะ อันนี้
นี่
ค่ะ อ่ะสองร้อยห้าสิบบาท ราคารวมส่งให้นะคะ เป็นไม้แดดเนาะจะมีค่าส่งนะคะ เพราะว่ากระถางใหญ่แล้วก็หนักดินด้วยนะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
นี่ครับ โอเคครับ
ค่ะ
อ่าแม่ค้าวางก่อน มาทักทายก่อน นี่ สวัสดีครับผม ทรัพย์ทวีพันไม้นี่ครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านทรัพย์ทวีพันไม้ค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ท่านกำลังชมอยู่ตอนนี้เนาะ เอฟ ซี ช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะ
คลิปนี้นะครับ
ค่ะ เป็นไม้แดด
เป็นไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
นะครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรามาดูการแพ็คไม้แดดของแม่ค้าก่อน
การแพ็ค
เป็นแบบไหน
อย่างนี้เลย
นี่เลย อย่างแบบนี้ก็จะราคากี่บาทนะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้รวมส่งให้ แพ็คให้อย่างดีเลยนะคะ
แพ็คก็จะปิดไม่ให้ดินมันออก แล้วก็ใส่กระดาษอ่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็กระดาษแข็ง
ค่ะ ใช่
แล้วก็นำไปใส่ลังอีกทีหนึ่ง
ลังอีกทีหนึ่งนะคะ
เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลยนะคะ ก็แพ็คไปให้อย่างดีนะคะ
นี่ไอตัวนี้มีคนสั่งแล้ว
อันนี้สั่งแล้วนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ
ใครที่กำลังแบบดูอยู่ จะตัดใจซื้อต้นไหนก็ดูจากรูปเอาเองเพื่อน
สวยค่ะนี่ค่ะ
อันไหนก็สั่งเยอะ มา คลิปนี้จะเป็นไม้แดดนะครับ จะมีค่าส่งรวมส่งนะเพื่อนๆ
ค่ะ เดี๋ยวแม่แม่ค้าจะแจ้งในราคารวมส่งไปเลยนะคะ
ใครมาซื้อหน้าร้านลดลด
มีลดลดไปอีก
ลดทุกต้นนะครับ
ใช่
ในคลิป
เพราะว่าไม่ได้เสียค่าส่ง
แต่เราจะแจ้ง
จะแจ้งเนาะ
เราจะแจ้งค่าส่ง
อ่ะมา
มา เริ่มต้นที่
อ่ะมะลิมะลิก่อนแล้วกัน
มะลินี่แหละ
มันจะได้แม่ค้าจะได้วางกันไกล
เดี๋ยวบอกแบบนี้ก่อนมะลิถ้าเป็นแบบนี้ เพราะ
อันนี้ตัดเลยเพราะนี่เพราะหน้าฝน
เพราะเขาโดนอะไรแบบนี้
อันนี้ อันนี้ฝนนะคะ แล้วก็ดอกมันจะโรยแล้วเพราะว่ามันดอกมันเข้าบานแล้ว
ถ้าใคร
บานเต็มที่แล้ว
ใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้นะเพื่อน
นะคะ ไม่ มันจะเป็นเป็นทุกอันตัด
เราจะแนะนำ ตัด
นะคะ ก็จะตัดปุ๊บ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ
นี่ นี่เรามาบอกนะครับเพื่อนๆ
ไม่ต้องเสียดายปุ๊บตัดไปเลยค่ะ
เพราะเป็นหน้าฝน
ค่ะ แล้วก็รอให้เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่ แทงยอดขึ้นมาใหม่ปุ๊บ มันก็จะได้ดอกใหม่ขึ้นมา เอานี้ออกดอกตลอดปีนะคะ มะลิ มะลิซ้อนหรือมะลิดอกใหญ่
นี่นะครับ
นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาโรยก็ได้ นี่คือเขาแบบบานพร้อมที่จะโรยแล้วนะคะ
เห็นไหมพุ่มๆนี่
ดอกหอมมาก หอมจริงนะคะ อันนี้สองร้อยห้าสิบราคารวมส่งให้
อันนี้รวมส่งสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ ถ้าใครมารับที่ร้านเดี๋ยวแม่ค้าลดให้
ขายดีมากเพื่อน
ใช่ค่ะ ขายดีนะคะเด็ดไปเลยค่ะ
นี่
ตัดไปเลยเนาะ
ตัดเดี๋ยวเขาก็จะเป็นดอกใหม่
ใช่ เดี๋ยวเขาขึ้นยอดมาใหม่
อันนี้คือ เรา
วิธีการดูแลรักษานะคะ
มาบอกวิธีการดูแลนะครับเพื่อนๆ
คือบางคนโอ้ยดอกเนี้ยไม่กล้าตัดเสียดาย ตัดเลยค่ะให้เขา
นี่ครับ
ขึ้นยอดมาใหม่เนาะ
เดี๋ยวเขาขึ้นยอดมาใหม่นะครับ
นะคะ ใช่
นี่ครับ
โดนฝนบ้างอะไรบ้าง
สองร้อยห้าสิบ
นะคะ สองร้อยห้าสิบค่ะ ดอกมีกลิ่นหอมมาก มะลิซ้อน
รอบนี้เอามาแปดกระถางเพื่อนๆแปด
ค่ะมีมีมีแค่นี้ค่ะ หอมมากนะคะอ่ะมะลิอ่ะ
มาต่อไป
มหาเฮง
เริ่มต้นที่มหาเฮง
มหาเฮงค่ะ
มหาเฮงนะครับ มหาเฮงของเราขายดีต่อเนื่อง
มหาเฮงด่าง
วันนี้ก็แพ็คไปแล้วนะครับเพื่อน
ค่ะแพ็คไปแล้วขายดีค่ะอันนี้ไม้แดดนะคะแดดร้อยเนาะ
แดดร้อย
ยิ่งแดดยิ่งสวยนี่มหาเฮงด่าง
แต่เหมือนมงคลมากเลย
อันนี้ <laughs> เอาไปสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
รวมส่งนะครับ
รวมส่งกระถางสิบเอ็ดนิ้วใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้ด่างนะอ่ะอันนี้เขียว
โอ้ยเขียวสวยเพื่อน
เขียวก็สวยค่ะ
เขียวสวยเอาตัวนี้แหละเพื่อนนี่
นี่เลย นี่นะคะก็สองร้อยห้าสิบบาท
มีกระถางเดียวด้วย
นะคะใช่
สองร้อยห้าสิบ
แล้วก็ค่ะ ที่แม่สั่งสั่งไปสองต้นก็คืออันนี้แพ็คให้แล้วนะคะลูกอ่าลูกค้าจองตั้งแต่สองที่ที่แล้วเพิ่งจะได้มาให้
เพิ่งได้มาให้
นะคะ
รอแพ็คไปแล้ว
มหาเฮงนะคะ
แพ็คไปแล้วเพื่อน
แพ็คไปแล้วแพ็คแล้วรอส่งรอส่งค่ะมีมีแค่นี้อ่ะม่วงเจริญ
เหลือแค่นี้แล้วเพื่อน มา ม่วงเจริญ
ม่วงเจริญสามร้อยยี่สิบบาท อันนี้แบบคล้ายๆอะไรนะเอ่อไม้ดัดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรบอนไซ
บอนไซ
ประมาณนี้ตัดแต่งกิ่งได้นะคะ
นี่ครับม่วงเจริญ
ตัดแต่งกิ่งได้นะคะม่วงเจริญนะคะอันนี้ดอกสีม่วงมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ
นี่นะครับ นี่
มีกลิ่นหอมไปยังวะลืมละ
อ่ะต่อ ต่อนิดนึง
ค่ะตอนนี้นึงนะคะม่วงเจริญ
เหมือนลักษณะเป็นบอนไซ
ค่ะ
ดอกสีม่วง
สีม่วงออกดอกตลอดปีนะคะออกบ่อยนะคะต้นนี้เพิ่งโรยไปแล้วขึ้นมาใหม่แล้วนะคะดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะดอกสีม่วงม่วงเจริญค่ะอันนี้สามร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ รวมส่ง
รวมส่งแล้ว
มีสองกระถางเพื่อน
นะคะมา
ว้าว มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรัดก่อนรัดรัดก่อน <laughs> อ่ะ
ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะมีชื่อว่าพุทธสามสีแต่ต้นนี้ไม่ได้ขายนะคะอันนี้มาให้ดูดอกแต่ว่าต้นใหญ่อยู่นู่นต้นสวยๆอยู่นู่นแต่ให้ดอกให้ดูดอกค่ะให้ดูดอก
นู่นใช่ไหมครับ ต้นนั้นดอกมีน้อย
ใช่ใช่ดอกมีน้อยแต่ว่าเพิ่งได้มานะคะเดี๋ยวเลี้ยงไปสักพักหนึ่งก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ
ดอกเขาหอมไหมครับ
ดอกมีกลิ่นหอมค่ะพุทธสามสี
พุทธสามสี
พุทธสามสีนะคะอ่าสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบ มายกให้ดูเลย จะได้ต่อเนื่องกัน นี่ เอามองภาพต่อเลย
นี่ไซส์นี้นี่นี่ไซส์นี้นะคะ
ขายไซส์นี้นะเพื่อน
นี่ไซส์นี้นะคะสองร้อยห้าสิบค่ะราคารวมส่ง
สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ
หน้านี้ดอกเขากำลังสวยเนี่ยมันก็จะ
อันนี้เพิ่งได้มาใหม่
นี่นี่นะคะนี่ดอกของเขาเนาะนี่กำลังขึ้นดอกมานะคะ
พุทธสามสี
พุทธสามสีนะคะ
นะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกระถาง
หกกระถาง
หกกระถางอะ
มา
มาฝั่งนี้ต่อแล้วกัน
อันนี้แหละสวย
อันนี้
เอาไปปลูกลงดินแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อน ยิ่งโดนแดดยิ่งสวย ชุดนี้ได้มาสี่กระถาง
อันนี้สี่กระถาง
มาเพื่อนๆ
หงฟู่
ห้ามพลาดนะครับต้นนี้
มั่งมีสีสุข
ชื่อมงคลมากไปปลูกหน้าบ้าน
นะคะหงฟู่มั่งมีสีสุขสองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบบาทมีสี่กระถางค่ะมีสี่กระถาง
รวมส่งนะครับ ได้มาสี่
นี่อ่ะ
เอา
สวยๆเลย
นะครับเราเอาวางเป็นแถวเผื่อใครจะซื้อไปปลูกเป็นแถว
อ่ะ
นี่
นี่นะคะ
นี่ครับ แทนที่จะขยับเอกกระถางเดียวมาใส่ <laughs> เขาก็ชอบทุกกระถาง นี่เพื่อใครจะทำเป็นสวนเนาะไหมคะเนาะ
นี่ค่ะนี่ค่ะอ่ะว่า
เอาไปปลูกแบบนี้เผื่อใครจะทำ
ใช่
อันนี้ผมเห็นตัวจริงมาแล้วที่เขาปลูกตากแดด
ต้นใหญ่อะสวยค่ะยิ่งยิ่งแดดยิ่งสวยเนาะ
สีสี สีชัดมากเพื่อนยิ่งโดนแดดยิ่งสีสวยเนี่ยเนี่ยหงฟูเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใครจะเป็นปลูกเป็นแนวรั้วเพื่อนเนี่ยเอาดูเองเนี่ย
ค่ะ
สวยงามมากครับตัวนี้
สวยค่ะมาอันนี้อันนี้เข็มแดงไปแล้วนะคะเข็มแดงก็สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ
มาต่อไปก็ เข็มแดง นี่ตัวที่ขายดี
นี่เข็มแดงนี่เข็มแดงนะคะสีแดง
<laughs> อยู่นี่เอง ได้มา
เนี่ยว่างอยู่สามกระถาง
แต่สั่งได้อีกใช่ไหมครับ
สั่งได้มีเยอะอยู่นะคะ
อ่ะสั่งได้ แต่รอบนี้ใครสั่งก่อนก็ได้ชุดนี้ไป
สั่งได้สั่งได้ สองร้อยห้าสิบนะคะอ่ะอันนี้เข็มสีเหลือง
สองห้าศูนย์ โอ้โห ดอกเต็ม
เข็มเหลืองก็ นี่เต็มเลย
อันนี้มาแรงกว่าเข็มแดงอย่างมั้งเนี่ยถ้าดอกเขาเต็มเนี่ย
ดอก ค่ะอันนี้สีเหลืองนี่ค่ะอันนี้ดอกตูมหมดเลยนะคะวิธีเดียวกับเอ่อมะลินั่นแหละเวลาดอกเขาโรยตัดตัดช่อเขาออกนะคะให้เขาแทงอ่าช่อขึ้นมาใหม่
ทำไมคะเนาะ โอ้ตัวนี้น่าสน
ก็จะเป็นดอกแบบนี้นะคะนี่สองร้อยห้าสิบนะคะสีเหลืองสีเหลือง
เนาะ ตัวนี้น่าสนเพื่อนๆ นี่
นี่อันนี้ก็เหลือง
เพราะมันดอกมันเต็มเลยเนาะ
ดอกเต็มเลยเหมือนกันค่ะแต่ดอกเขาจะไม่ช่อใหญ่เหมือนสีแดงไงเขาจะช่อแบบ
นี่เพื่อนๆ อ๋อ
เนี่ยประมาณนี้แต่ว่าดอก
สีแดงเด็ดกว่างั้นเพื่อนๆ
ใช่ใช่มันคือมัน
แล้วแต่จะชอบ
ดอกใหญ่แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะคะ
แต่อันเนี้ยคือดอกมันเยอะมากเลย
ดอกเยอะดอกเยอะนะคะก็
นู่นน่ะ สีอะไรน่ะ
ค่ะเอ๊ะทำไมไม่มีดอกก็คือลูกค้าก็ไปใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยดอกให้เขามีแน่นอนต้องต้องต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ
ใส่ปุ๋ย อ๋อ ต้องใส่ปุ๋ยด้วย
ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะนะคะอันนี้สีชมพู
สีชมพูมีกระถางเดียว
สีชมพูมีกระถางเดียวก็คือดอกเท่านั้นเลย
โอ้เพื่อนๆ
ดอกสีแดงเนี่ย
สีชมพู
สีชมพู
ดอกจะเป็น
แบบนั้นเลย
ใหญ่แบบนี้เลย
ใช่ใช่แต่นี้เอาเอาดอกตูมมาให้
มีจำนวนเยอะไหมครับ
มีเยอะอยู่ค่ะอยู่ที่สวนมีอยู่แต่คนสั่งได้สั่งมาสั่งมาเดี๋ยวเอามาให้นะคะ
สั่งสั่งสั่งได้อยู่ ไอตัวนี้น่าสนเหมือนกันเพื่อน
สีชมพูสีแดงอะไรพวกนี้สีส้มมีค่ะแต่สีส้มขายไปแล้วขายหมดแล้ว
อืมสีส้มสวยงามมากเลย
นะคะอ่ะอันนี้เป็นเอ่อ
สีส้มก็สั่งได้ใช่ไหมครับ
สั่งได้ค่ะ
เอาเพื่อนๆ ถ้าสีส้มก็ดอกใหญ่แบบนี้
แบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะอ่ะแต่อันนี้มันเป็นเอ่อเข็มพิกุล
เข็มพิกุล
เข็มพิกุลเห็นไหมนี่ไหมคะตัดไปขึ้นยอดมาอีกแล้วอันนี้คือดอกของเขาข้างในนะเห็นไหมคะนี่เลยนะคะนี่ตัดช่อเขาออกก็ขึ้นมาใหม่ค่ะพวกนี้ออกดอกตลอดค่ะอันนี้เข็มพิกุลดอกเขาจะเล็กเล็กเหมือนดอกพิกุลเลยนะคะ
อ๋อ ดอกเล็กเพื่อนๆ
เผื่อชอบเผื่อใครชอบแนวนี้นะคะ
เนี่ยแบบดอกเล็กๆเพื่อนๆ
เข็มเล็กนะคะอันนี้ก็
เข็มพิกุลกี่บาท
เข็มพิกุลสองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
สองร้อยห้าสิบเหมือนกันเพื่อนๆ
อันนี้เข็มเข็มส้มอันนี้มันว่างตั้งแต่รอบที่แล้วแต่แม่ค้าคือตัดตัดตัดอันนี้เขามาใหม่เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะเนี่ยมันจะขึ้นมาใหม่นะคะตัดให้เขาแล้วเข็มสีส้มรดน้ำใส่ปุ๋ยก็มีดอกขึ้นใหม่ตลอด
เข็ม เข็มส้ม สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
สองร้อยห้าสิบเหมือนกันอ่านะคะค่ะ
นะครับ มา ต่อไปก็จะเป็นต้นนี้เลยใบเงินอังกฤษ
ใบเงินอังกฤษนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
นี่สวยงามมาก
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
แดดร้อยนะเพื่อนๆ
แดดร้อยค่ะยิ่งแดดยิ่งสวยนะคะอ่ะอันนี้เอ่อนาคใบนาค
ไม่ต้องกลัว นาคใบนาค
เป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
มีแค่นี้แหละ
ไม่รวมส่งเพื่อนๆมาเหงือกปลาช่อน
<laughs> หมดแล้วหมดแล้ว สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบรวมส่ง
ตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ก่อนนะไม่ค่อยสวยเลยมันยังไม่ถูกใจไหมคะเท่าไหร่
เอาไปตากแดดก่อนไหมคะ
อ่ะเนาะยังไม่ถูกใจเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อนจะขอซื้อนะไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
ให้ไหมคะเลี้ยงก่อน
<laughs> เลี้ยงก่อนอ่ะอันนี้ยังมี
ขายดีต่อเนื่องตัวนี้
แก้วเจ้าจอมอันนี้ใส่ปุ๋ยให้แล้วนี่
อืม
นี่ใส่ปุ๋ยให้แล้ว
ชุดนี้จำชื่อได้เพื่อน
นะคะแก้วเจ้าจอมสองร้อยห้าสิบค่ะ
มันดูดไงอยู่ใกล้คนจำชื่อได้มันดูดสื่อ
สองร้อยห้าสิบบาท
สื่อสารกันก็ฟืดเลยจำได้เลย <laughs> ถ้าอยู่ไกลก็
<laughs>
จะเรียกจะชื่ออะไร
นะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะ
สองร้อยห้าสิบ
แก้วเจ้าจอมอันนี้อันนี้ต้นใหญ่ห้าร้อยเก้าสิบ
ต้นใหญ่ห้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะ
นี่เลย
ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ใช่มา
ต่อไปนะครับนี่พนักงานรดน้ำต้นไม้ประจำปีแห่งชาติ <laughs> ทำงานสี่วันหยุดสองวันวันหยุดของเขานะครับเพื่อน
ไม่มีวันหยุดไม่ให้หยุด
พอไม่มีวันหยุดตื่นตีสี่ต้องมารดน้ำแล้วก็กลับไปนอนต่อ
<laughs> ค่ะมานะคะต่อไปอันนี้จะเป็นโกศลไม้แดดเนาะ
มา โกศลแดดร้อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อนๆผมไปเอาร่มก่อนเดี๋ยวจะไม่สบายเอา
ค่ะ <laughs>
<laughs> มาได้ร่มแล้วก็มาถ่ายคลิปต่อกัน
อ่ะอันนี้โกศลสายลุ้ง
โกศลสายรุ้งแดดห้อยเพื่อนนี่เลย
แดดร้อยค่ะยิ่งแดดยิ่งสวยนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะรวมส่ง
รวมส่ง
นะคะอันนี้ไหมสเปน
ไหมสเปน
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบรวมส่ง
แล้วก็
มาแล้วไอ้เม็ดขนุน
ขนมาไม่ได้เพราะว่า
ขายดีมากไอ้เม็ดขนุนเพื่อน
มันมันเต็มรถก่อนเนาะขนมาได้นิดเดียวอ่ะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ใครสั่งชุดนี้หมดก็มีมีจำนวนต่ออีก
มีอยู่ค่ะเดี๋ยวไปเอามา
เดี๋ยวแม่ค้าไปเอามาอีก
ค่ะ
เพราะแต่รอบแม่ค้าต้องขนต้นไม้มาหลาย
ขนอย่างอื่นด้วย <laughs> ก็เลยเอามาเอามาไม่หมดนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ
หลายต้นนะครับ ต้นนี้ขายดีนะเพื่อนๆเนี่ยไอ้เม็ดขนุนเนี่ยสองห้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะอันนี้เอ่อยี่โถแคะสีชมพูนะคะอันนี้ดอกเพิ่งโรยไปแต่ว่ากำลังขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ยขึ้นช่อมาใหม่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
รวมส่ง ยี่โทแคะสองห้าศูนย์
อ่านี่ค่ะ
รวมส่งนี่
สองร้อยห้าสิบบาท
ดอกชมพูเพื่อน
ดอกสีชมพูนมนะคะแต่ฟอร์มสวยค่ะเดี๋ยวแม่ค้าเพิ่งตัดให้เขาขึ้นมานะคะอ่ะอันนี้ เอ่อ
ลีลาวดี
ลีลาวดีสี่ร้อยยี่สิบบาท
ลีลาวดีสี่ร้อยยี่สิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบบาท
ลีลาวดีสี่ร้อยยี่สิบ
ค่ะมีชื่ออยู่นะอันนี้อันนี้คือดอกเขากำลังขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ดอกกำลังขึ้นมาใหม่นะ อันนี้ดอกสีแดงอมม่วง
ไอ้ต้นนี้ดอกสีแดงอมม่วง
ค่ะมันมีชื่ออยู่เดี๋ยวไล่ชื่อให้แล้วกัน นี่ฟอร์มนี้นะคะอ่ะอันนี้มีชื่อว่า
มา
อ่าแดงม่วง
ลีลาวดีแดงม่วง
แดงม่วงเขียนว่าแดงม่วงอ่ะ นะคะน่าน่าจะเป็นสีของเขาแดงม่วงนะคะ
ลีลาวดีชื่อแดงกี่บาทไหมคะ
อันนี้สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ ตัวนี้ชื่อว่า
ค่ะ อันนี้ชื่อว่าอะไร
ลีลาวดี
ชื่อหายไหม
ม่วงแดง
อันนี้
<laughs> สลับกัน
อันนี้เอ่อ
แป๊บหนึ่งให้แม่ค้าหาชื่อกันเพื่อน
อะไรวะ สำชโลธรส้มชโลธร
ส้มชโลพรดอกส้มแน่นอนงั้น
ค่ะดอกสีส้มชโลธร
เนาะ ส้มชโลธรเพื่อน
กินไอติมไหม
ยังไปกินครับ
ยังไม่กินเนาะไม่ค้าท้องร้อง
ไอติมมา
มา
ถ่ายคลิปเสร็จก่อน มา
อันนี้อะไรเอ่ย
ยังไม่กินหรอกวันนี้
อันนี้อันนี้ชมพูอรไทยค่ะ
ชมพูอรไทย
อันนี้ออกสีชมพูอรไทยนะคะสี่ร้อยยี่สิบบาท
ชมพูอรไทยนะเพื่อน
อ่ะอันนี้อะไร
สวยงามนะ
อันนี้ดูก่อน อันนี้ชมพูเจ้าพระยา
ชมพูเจ้าพญา
ชมพูเจ้าพระยา
นี่เลย
ร้อนค่ะอ่ะชมพูเจ้าพระยานะคะสี่ร้อยยี่สิบบาท
สวยงามมาก มาตัวนี้ก็มาใหม่เพื่อนจำได้
อันนี้เอ่อพุดปาปัว
พุดปลาปัว
ดอกจะคล้ายๆ เอ่อดอกจะคล้ายๆอะไรนะพุดอะไรนะ พุดอะไรวะสีเหลืองๆอะค่ะพุดอะไรนะ
พุดปลาปัวดอก
อันนี้อันนี้พุดปาปัวเนาะ
ไอ้ที่หอมๆอ่ะ
ใช่ใช่เขาเรียกว่าพุดอะไรอะสีเหลืองๆเหมือนกัน
ไหนของเรามีอยู่ไม่ใช่นี่หมด
หมดแล้วหมดขายขายไปหมดแล้ว
ไอ้ที่ดอกเหมือนกังหันน่ะ
ใช่ค่ะนั่นแหละ
นี่
พุดพุดอะไรเฮ้แต่สีเออแต่แต่ดอกคล้ายๆกันแล้วก็หอมเหมือนกันเป็นตระกูลเดียวกันนะคะแต่นี่ชื่อพุดปาปัวเนาะ
ดอกมันคล้ายๆกันแบบนี้ ไอ้นี่มาใหม่เพื่อน
เนี่ยเนี่ยดอกเขาจะเป็นนี่พุดแต่มันเป็นพออันนี้มันยังไม่ไม่แน่นะคะเดี๋ยวมันจะเป็นสีเหลืองนะ อันนี้ดอกอ่อนของเขา
ดอกเป็นสีเหลือง
ดอกสีเหลืองนะหาก่อน นี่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 ดอกสีเหลืองจะเป็นแบบนี้
นี่ไงนี่นี่นี่ ตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวเขาจะกลายเป็นสีเหลืองนะคะ มีกลิ่นหอม
ไอ้ตัวนี้มาใหม่นะเพื่อนๆแดดร้อย
มาใหม่ค่ะพุดปาปัวสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบส่งรวมส่ง
พุดต้นพุด
ได้มาสี่กระถาง
พุดปาปัว นะคะ
นี่เลย
หอมคล้ายๆดอกอะไรนะติดอยู่ที่ปากไหมคะลืม
แม่ค้าลืม
พุดอะไรเนาะ พุดน้ำบุตรเออเนี่ยพุดน้ำบุตรคล้ายๆพุดน้ำบุตรเป็นตระกูลเดียวกันหอมเหมือนกัน
พุดน้ำบุตร ใช่ไหมครับ มาต่อไปไอ้ตัวนี้ก็เข้ามาใหม่แน่นอนเลยเขียวแบบนี้
นะคะ อันนี้เอ่อ รักแรกพบ
รักแรกพบ
สองร้อยห้าสิบอันนี้สีแดงนะคะนี่ขึ้นมาใหม่สวย
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
นะครับ
อันนี้เอาไปสองร้อยต้นนี้เอาไปสองร้อยนะคะนี่
สองร้อยถ้วน สองร้อยรวมส่งนะครับ
อันนี้ต้นต้นใหญ่ค่ะสองร้อยค่ะ อ่ะอันนี้
มาไอแถวเนี่ยมาใหม่สวยงามมาก
อันนี้ดอกดอกยัง ยังไม่ขึ้นแต่ว่าเห็นว่าฟอร์มมันสวย
สีสวยงามมากเพื่อนดูเองเนี่ยใบของเขา
นะคะ สวยมากนี่
สวยจริง
นะคะ นีออนแคะ
ตัวเนี้ย หน้าร้านขายดีมาก
นีออนแคะ สองร้อยห้าสิบบาท
นีออนแคะ สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
รวมส่ง
เดี๋ยวมีดอกตลอดนะคะออกสีม่วงๆเนาะแต่ฟอร์มสวยค่ะนี่ฟอร์มสวยเลือกคัดมาให้เป็น ฟอร์มสวยๆเลย
นี่ ใครที่กำลังแบบจะทำ แถวทางเดินนะครับเอาไม้แดด
นะคะ มารับที่ร้านเดี๋ยวลดให้นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปตั้งไว้
ค่ะมาต่อไปนี่แก้วแคะแก้วแคะ
แก้วแคระ
นี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ดอกตูมดอกเต็มเลยนะคะ
ดอก นี่ครับไอ้ที่เป็นเม็ดเนี่ยจะเป็นดอกนะเพื่อนนี่นี่นี่
เป็นดอกนะคะเขา ดอกของเขานะคะดอกตูมค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
แก้วแคะ
โอ้เป็นฟอร์มเลยเพื่อนนี่
ใช่ค่ะสวย
ถ้าดอกเต็มนี่
ถ้าดอกเต็มนี่หอมมาก
สวยงามแน่นอนเลยถ้าดอกเต็มเนี่ย
<laughs> ดอกมีกลิ่นหอมนะคะค่ะ อ่ะต่อไป อันนี้มานี่ก่อน
นี่เลย
พุทธซ้อนด่างค่ะ
ตัวที่ขายดีต่อเนื่อง
มีหนึ่งสองสามสี่ห้ากระถาง สองร้อยห้าสิบบาท
รอบนี้ได้มาห้ากระถาง
พุทธซ้อนด่าง ค่ะ
กระถางละ
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้คือราคารวมส่งค่ะจ้ะมาอันนี้ใหญ่
รวมส่งนะครับ มา
<laughs> ใหญ่แล้ว
บอกราคาหน้าร้านหน่อยถ้าใหญ่แล้ว
อันนี้อันนี้ขายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบ
นู่นน่ะต้นใหญ่อะ
อ๋ออ๋ออันนี้สองพันห้าแล้วนะ
ต้นนี้นะเพื่อนหน้าร้านใครมารับสอง
ใช่ เพราะว่า เอ่อสวนบูขึ้น ราคาขึ้นปื๊ดเลยนะคะลูกค้า
สองพันห้าร้อย
ใช่สองพันห้าร้อยบาทต้นใหญ่นะ
หน้าร้านราคาหน้าร้านเพื่อน
ใช่ราคาหน้าร้านอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบ
มา อันนี้ส่งได้ไหมครับเนี่ย
อันนี้ส่งไม่ได้ค่ะ
เปลี่ยนกระถางแล้วเนาะ
ใหญ่เปลี่ยนกระถางแล้วเพราะว่าเขาโตแล้ว ต้องเปลี่ยนกระถางก็ไม่ต้องเปลี่ยนอีกเลยก็ให้มันโตไปเท่านั้น
อยู่ในกระถางแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าแบบนี้กี่บาทเนี่ย
สองพันห้า
สองพันห้ากระถางเล็กถ้ามารับที่ร้าน
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยแล้วมีอันไหนส่งได้ไหมครับ
เอ่ออันนี้อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เอาขอไอ้ที่ส่งได้ก่อน
อันนี้สองร้อยแปดสิบค่ะ
ชื่อว่า
อ่าสนบอม
สนบอมสองแปดศูนย์รวมส่ง
สนบอมสองแปดศูนย์
สนแผง
สนแผงอันนี้สามร้อยแปดสิบอันนี้คือราคารวมส่ง
สามแปดศูนย์
ค่ะสนแผงแคะสนแผงแคะ
รวมส่ง นู่นน่ะไอ้ลายยุงน่ะส่งได้ไหม
อ๋ออ๋อเอ่อ
สนหอมอ่ะ
สองร้อยสองร้อยบาท
ต้นนั้นน่ะสวยเพื่อน
ค่ะ
เอาไปเอาไปวางเรียงกันเป็นแถว ก็จะเป็นแบบ
โตไวมากเลย
เรียงกันเป็นแถวแล้ว เหมือนทางรถเข้าเพื่อนถ้าใครมี
สวยเนาะอันนี้ตัดแต่งได้นะคะจะได้ยอดเป็นสีแดงๆชมพูแบบนี้
เนาะแม่ค้าเนาะ เอาไปวางเป็นแถวเนาะสวยงามจริงตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ส่งไม่ได้ใหญ่ใหญ่ไปอันนี้ให้สองร้อยค่ะ
เท่าไหร่ นี่ไอ้ตัวเนี้ย สองร้อยถ้วนรวมส่ง
สองร้อยนะคะรวมส่งให้นะ
โอ้ถูกมากเลยตัวนี้
ค่ะ
ต้นสูงมากเลย
ค่ะ
นี่บอกราคานี่หน่อย
สวย อันนี้อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ชื่อว่า
สนทรายเงิน
เจ็ดร้อยห้าสิบข้างหลัง
อันนี้แปดร้อยห้าสิบ
สนฉัตร
สนฉัตรฮาวายค่ะต้นต้นสูงแล้วต้นใหญ่แล้วนะคะ
ฮาวาย นี่ใครจะมารับเอาก็
จ้ะนี่สนมังกรเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะ
แปดร้อยห้าสมกรกี่บาท
ต้นใหญ่นะ
นี่นะครับ
ค่ะ
ว้าวคลิปนี้ก็
ไม่ไม่แขวนไหม
ปะ ลืมไม้แขวนของเราเลย ถือว่าเป็นไม้แขวนของเรานะครับ กระถางก็ มาแวะดูกระถางแป๊บนึง
ค่ะ
มาใครที่ อยากได้กระถางส่งไม่ได้เพื่อนๆกระถางต้องมารับเองส่วนมากคนมาซื้อเองเยอะเนาะ
นี่ โรมัน มาที่เองที่ร้าน ขอนแก่นยังมา <laughs> นะคะ
โรมันกี่บาท
อันนี้อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบ
นู่นล่ะนู่นนู่นอันนั้นสวย
อันนี้อันใหญ่เอ่อสามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อยนี่นี่ผมชอบต้นอันเนี้ย
ค่ะ ขาขายไปแล้ว
นั่นแหละ
อันนี้หกร้อยห้าสิบ
อันเนี้ยสวยเนาะ
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
แม่ค้าก็ชอบทรงนี้
จริงเพื่อนๆนี่เอาไปไว้ในบ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหกร้อยห้าสิบ
สวยอ่ะ
นี่แหละครับ
หกร้อยห้าสิบ อ่าห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
เป็นบัวงี้
อันนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบให้สามร้อยห้าสิบ
ได้ขาด้วยนะเพื่อนๆนี่
ใช่ค่ะได้ค่ะด้วย นะคะ
รวม ครอบครัว
ครอบครัวละร้อยห้าสิบเก้าบาท
ครอบครัวละร้อยห้าสิบก็จะมีประมาณสี่สี่ชีวิต <laughs> เพื่อนๆเขาไม่มีชีวิตหรอก
นี่นี่แม่
เป็ด
ลูก
ได้ประมาณสี่ตัวนะเพื่อนๆไอ้นี่มาซื้อไม่นี่ไม่ส่งนะเพื่อน
ได้ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยแม่ลูก ค่ะ อันนี้ไม่ส่งค่ะ <laughs> แตก
ขายดีมากหน้าร้าน
ค่ะก็หมดแล้ว
เด็กน้อยมาซื้อเต็มเลยเอาไปโยนใส่กันเพื่อนๆ
<laughs> โยนใส่กัน
<laughs> ว่าไม่ใช่เพื่อนๆเขาเอาไปแต่งสวนนี่
นะ แต่งสวน
เขาไปแต่งสวนน้องไหมคะน้อง
ค่ะน่ารัก
จริงสวยงามมากนี่ นู่น เห็นไหมเจกันนนสวยงามมาก
ใส่ดอกไม้ปลอมนะคะเอามาใส่ให้ดูเฉยๆค่ะมาไม้แขวน
มา เราก็จะไปที่
ไม้แขวนไม้แขวน
ไม้แขวนเข้ามาใหม่ๆนี่ไหมคะอันนี้ก็นี่
มาลัยทอง
มาลายทอง
อันนี้เนี่ยดอกเต็มแล้วนะเนี่ยสวยมากเลย
กี่บาท
อันนี้เอ่อสองร้อยสามสิบพอ
รวมส่ง
ค่ะสองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ
มาลัยทอง
นี่ไอ้ตัวเนี้ยสวย
นะคะอันนี้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวดูดูขอดูชื่อแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้แต่สวยจริงเพื่อน
เออ
ทำไมมันเป็นกระจุกงี้เนาะ
เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  เอ่ออันนี้จะมีชื่อว่า เมคาโดเนีย
เมคาโดเนีย
โอ้โหชื่อยาวมากเลยนะคะเมคาโดเนีย
เมคาโดเนีย
ไม้แดด ทน
สวยจริงเพื่อนๆเนี่ย
นี่สีเหลืองน่ารักนะคะ
เขาเหมือนจะจะนุ่มนิ่มแต่เขาแข็งแรงมากเลยเนี่ย
นี่เหมือนหญ้าเหมือนผัก
นี่เราเอาเอาไปให้วัวกินเพื่อน
<laughs> นะคะอ่ะอันนี้เอ่อ
วัวกินหมดแน่นอน
สองร้อยห้าสิบบาท
ส่งได้เหมือนกัน
ส่งได้รวมส่งแล้วนะ
สองร้อยห้าสิบรวมส่ง
นะเห็นไหมคะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง เมคาโดเนีย
พิมพ์พิมพ์ไม่ครบนะถ้า
นะคะ
พิมพ์ไม่ครบไม่ขายให้นะเพื่อนๆพิมพ์ผิดก็ไม่ขายให้ด้วย
เมคาโดเนีย นะคะ
เมคาโดเนีย
นะ นะคะโอ้คุณนายตื่นสายดูสิ
มายกให้ดูหน่อย
ติด <laughs> ส่งได้
ส่งส่งได้ไหม นี่คุณนายตื่นสาย
นะ หนัก
กี่บาทครับ
อันนี้เอาไป เอ่ออ่ะร้อยห้าสิบบาท
เท่ากันไหมไอ้ข้างหลังนั่นน่ะ
ราคารวมส่งค่ะอ่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
อันไหนคะ
ราคาเท่ากันหมด
เท่ากันเท่ากันค่ะเท่ากัน
เท่าไหร่
ให้ร้อยห้าสิบบาท
รวมส่ง
รวมส่งนะเพราะว่าหน้าร้านก็ขายแค่ร้อยเดียว
มา หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่ง
ค่ะ
นี่ไอ้ตัวนี้มา
ดอกเต็มเลยดอกเต็มเลย
มาใหม่นะเพื่อนๆ
อืม นายตื่นสาย อ่ะคูลิ่งคูลิ่ง
นู่นนะ คูลิ่ง
คูลิ่งเอาไป สองร้อยห้าสิบบาทนะ
คูลิ่ง
ราคารวมส่ง
รวมส่งอู้เป็นกระจุกเลย
นี่ต้นใหญ่
เท่าไหร่นะมั้ยคะ
สองร้อยห้าสิบจ้ะ
สองร้อยห้าสิบอู้เป็นพุ่มเลยเนาะ
สองร้อยห้าสิบก็สองกระถางห้าร้อยถ้าใครรับสองกระถางให้สี่ร้อยห้าสิบ
สองกระถางสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ
ลดไปตั้งห้าสิบเพื่อนๆ
ค่ะเพราะว่ามันไปได้อยู่สองกระถางใส่รวมรวมกันไปได้อยู่
รวมกันนะครับ
ค่ะ มา
ป้า
อุ้ยลืมขาย
นู่นนู่นไอ้สีเหลือง
อันนี้กล้อง
สีเหลือง เรืองรอง
อันนี้ชื่ออะไรนะ พี่แหม่มอ่ะผักกากอง
ผกากอง
อันนี้ขอสามร้อยยี่สิบบาทนะรวมส่งเพราะว่าอันนี้ได้มาแพงค่ะ
ผกากอง
ส่งได้ค่ะคุ้มไป
มันต้นไม้ที่อยู่ในโรงเรียนแต่ก่อนเลยเพื่อน
<laughs> อันนี้เขาแบบว่าเป็นเป็นพันธุ์ใหม่ที่มันไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นฉุนแต่มีมีกลิ่นอยู่มีกลิ่นแต่ว่าจะไม่กลิ่นแรงเหมือนแบบสีแดงที่มันเอ่อ
ผกากอง
สมัยก่อนนะงั้นแต่นี่มันเป็นแบบสมัยใหม่ <laughs> แบบแบบใหม่เนาะมันก็จะกลิ่นมันจะไม่ฉุนมาก ไม่ค้าชอบเป็นการส่วนตัว
โอ้แต่สวยจริงเพื่อนๆดอก
เอามาประดับร้านใครอยากได้ก็ขาย
นี่นี่นี่
<laughs> นะคะนี่
นี่แบบนี้เห็นไหมเนี่ย เอามาแค่สองสองกระถางก่อน
มันมีแค่นี้อะค่ะถ้า
ผักกะ มีแค่นี้
ใช่ที่ร้าน
กี่บาท
อันนี้
รวมส่ง
อ่าสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบรวมส่ง
ใช่ค่ะสามร้อยยี่สิบ
มา
นี่แม่ค้าเห็นว่ามันสวยดีมันเป็นสีสันของของหน้าร้านเนาะก็เลยเอามา
ขอแถวนี้ก่อนข้างล่างนี่นี่แหละ
มาอันนี้ ขายดีนะนี่มีแค่นี้เอง รุ่งอรุณจ้า
รุ่งอรุณ
สองสองร้อยสองร้อยค่ะ
ตัวนี้เป็นไม้แดดนะเพื่อน
ไม้แดด อยาก
สองร้อยถ้วน
ค่ะสองร้อยถ้วน
รวมส่ง
รวมส่ง
มา
อยากกินเฉาก๊วย
เพื่อน สองร้อยถ้วน
อยากกินเฉาก๊วยหนูหิวข้าว
เดี๋ยวแป๊บนึง เรียกกัน
เฉาก๊วย
ชาวกล้วยจอก่อนครับชาวกล้วย <laughs> มาเดี๋ยวเราถ่ายจะจบแล้ว
อ่ะมา อ่ะ
นี่ล่ะ
อันนี้ไว้นี่แหละ เอาไว้เอาไว้เอาไว้เลี้ยงก่อน
ห้ามซื้อนะเพื่อนคลิปนี้
ค่ะเอาไว้ก่อน
<laughs> มา ไอเนี้ยมาใหม่เพื่อน
มาใหม่
นกพิราบ
พี่แม่ม
ไม่ใช่นกแก้ว
เฉาก๊วย หิวหิว
เฉาก๊วยแปดสิบแก้ว
<laughs>
<laughs> แจกทั้งซอยเลย
ใจทั้งซอย
<laughs> รอก่อน
อ่ะ อันนี้
มา ไก่เข้ามาใหม่
อ่ะ
ส่งได้ไหมครับแม่ค้าเนี่ย
ส่งได้ค่ะ แม่ค้าจะบอกว่าแม่ค้าเอากระดาษอะไรนะ อ่า กันกระแทกแล้วก็แบบอย่างเงี้ย เยอะมากได้มาแล้ว ไม่มีปัญหาแล้วทีเนี้ย
โอเคครับ
แพ็คได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ขายเพราะว่ากระดาษยังไม่มี
รวม กระดาษไม่มี
แผ่นอะไรนะ กันกระแทกกันยังอ่ะ
รวมส่งเพื่อนๆ ขอราคารวมส่ง
ราคารวมส่งนะ เอาไป หมดแดงอีกสบอนี่ เอาไปเท่าไหร่วะ
หมดแดงกัด
สองร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ไหมครับ
อุ้ยถูกไปไม่เอา อันนี้ร้านขายสองร้อยห้าสิบ
ไม่ได้
สามร้อยสามร้อยอะ
ต้องต้องสามร้อยยี่สิบ
สามร้อย
สามร้อยถ้วน
สามร้อยถ้วนนะอ่ะสามร้อย
ได้ไหมสามร้อยถ้วน
สามร้อยถ้วน ค่าส่งห้าสิบบาท แต่แพ็คให้ไปแบบแบบแพ็คหลักล้านเลยนะคะ
สามร้อยถ้วนนะครับ
สามร้อยถ้วนแพ็คให้หลักแพ็คอยากดีมากเลย
เอาเพื่อนๆ
กระดาษมีเยอะอะไม่ห่วงแล้วไม่ห่วงกระดาษ
หนึ่งตัวสามร้อยถ้วน
สามร้อยค่ะ อันนี้สามร้อยรวมส่งนะ
เอา เท่ากันไหมครับราคาเนี่ย
รวมส่ง ฮะ
นู่นไอ้พวกนกเงือกเนี่ย
อันไหนอะ
ราคาเท่ากันไหม
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
อันนี้สามร้อยห้าสิบนะรวมส่งเพื่อนๆ
สามร้อยห้าสิบต้นใหญ่หนัก หนัก หนักนกด้วย ขอ
ถ้าไม่เอา
ขอค่าส่ง
ถ้าไม่เอานกอ่ะ
ไม่ได้เอาต้องเอานกด้วย
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนมันต้องคู่กัน
นี่นี่ กี่แก้ว
เดี๋ยวก่อน
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
ผมเอาโค้ก
โค้ก พี่แมมเอาอะไร หนูจ่ายให้ เฉาก๊วยสอง โค้กหนึ่ง แต่หนูไปจ่าย อ่ะ อันนี้อะไรนะ นกอะไรนะคะ
นกนกแก้วมาคอ
อ่ะ นกแก้ว
<laughs>
นี่ค่ะ มัน มันหนัก หนัก หนักนก
หนักนกเพื่อน
เอาอย่างนี้เนาะ อันนี้ขายอยู่สามร้อยห้าสิบ ตัวแรกคิดห้าสิบบาทแล้วกัน ตัวต่อไปคิดยี่สิบบาท
ตัวแรก
คิดค่าส่งห้าสิบ
ห้าสิบ
ตัวต่อไปยี่สิบบาทจ้า
อ๋อเพื่อนๆถ้าใครซื้อสองตัวก็
ตัวต่อไปก็ให้ยี่สิบ
ตัวไปค่า
ยี่สิบ ยี่สิบ
ค่าส่งยี่สิบยี่สิบเพราะแม่ค้าต้องแพ็คทุกตัวนะไม่ใช่แพ็คตัวเดียวแล้วก็ส่ง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแพ็คแบบ อย่างหนานะอย่างหนานะคะ
ตัวนี้ ชุดนี้ขายดีมากเพื่อน
อ่ะ อันนี้ก็คือสี่ร้อยแหละ ถ้า ถ้าตัวเดียวก็คือสี่ร้อยอ่ะ
ตัวเดียวสี่ร้อย
สี่ร้อยนะคะ
สี่ร้อยรวมส่ง
อ่ะ ใช่ ตัวเดียวนะสี่ร้อย ถ้าเอาตัวต่อไปก็คิดบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาท
ตัวต่อไปก็ บวกเพิ่ม
ยี่สิบบาท โอ้ สูงสูง อ่ะ มาค่ะ ทางนี้ นี่ราคาเดียวกันนะคะ สวยๆมา
ขายดีมากครับ
ค่ะ
ต่อเนื่อง นี่เลย
อันนี้หกสิบ
หกสิบ วางร่มก่อนนะเพื่อน
หกสิบบาท
หกสิบ
ตัวแรกก็เหมือนกัน
ถ้าสมมติเขาซื้อตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็
ตัวเดียว โดดๆเลย
ร้อยสิบบาท แต่ว่าแม่ค้าขอห้าตัวขึ้นไป
อ๋อตัวเดียวไม่ขาย
<laughs> ขอขอห้าตัวเนาะนะคะ
เพื่อนๆนะครับตัวเดียว
ขายเป็นชุด
ถ้า คือขายเป็นเซตได้ดีกว่า
เป็นเซตเป็นเซต
ห้าตัวเอา
ห้าตัว อย่างนี้นะ
เลือกสีได้
ค้าได้เดี๋ยวแม่ค้าค้าให้ อย่างนี้สามสี่ห้าหกห้าสามสิบสามร้อยสามร้อยสามร้อย
ถ้าแบบนี้เพื่อนๆ อ๋อขายแบบนี้ดีกว่า จะได้ค่าส่งหน่อย
สามร้อยห้าสามร้อยห้าสิบสามร้อยแปดสิบชุดนี้สามร้อยแปดสิบให้สามแปดเลย
สามแปด
ใช่ค่ะห้าตัวพี่
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
คุ้มเลยเพื่อนนี่
นี่นี่
ได้ตั้งห้าตัว
ใช่
เอาจริง
ใช่
เนี่ย
ขายถูกมากเลยอ่ะ
ขายถูกปะเนี่ยไหมคะ
นี่หนักด้วยนะหนักด้วยนะแพ็คไปให้อย่างดีเลย
ขายถูกราคาปะเนี่ย
ค่ะถูกให้ให้ให้ราคานี้แหละ
ถูก สามแปดศูนย์นะ
สามแปดศูนย์
เอาเพื่อนๆห้าตัวสามแปดศูนย์
ห้าตัวสามแปดศูนย์
และอันเล็กข้างล่างนะ
เท่ากันค่ะเท่ากัน
อันเล็กก็เหมือนกันไอ้ตุ๊กตานี่ครับข้างหลังล่ะ
เท่ากัน เท่ากันค่ะเดี๋ยวก่อนนะเท่ากันค่ะ
ไอ้ลูกโอ่งอ่ะ ไอ้ตัวนี้ก็ห้าตัว
อันนี้มันเยอะอันนี้ห้าตัวนี่นี่อันนี้หมูหมูนี่ค่าได้นี่ค่าได้เดี๋ยวเอา
เอานกแก้วกับหมูก็ได้นะครับ
ได้ได้หมดค่ะได้หมดนะคะนี่นี่สามร้อยแปดสิบเองนี่
เอาไอ้ตัวนี้ก็ได้เนี่ย สามแปดศูนย์ค่ะได้ครับเพื่อนๆอ่ะเป็ด
สามแปดศูนย์นี่นกก็ได้นี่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 เป็ดนกเป็ดนะคะนี่เลยนี่สามร้อยแปดสิบบาท
นี่แบบนี้ก็ได้ สามร้อยแปดสิบ
นี่
คุ้มมากเพื่อนๆชุดนี้
นี่ค่ะได้แผ่นกันกระแทกมาอย่างเยอะ
มาแม่ค้า โอเค
เบิดไป
นี่สวยงามมาก
นะคะมีโอ่งน่ารักน่ารักอ่ะโอเคค่ะ
ครบแล้วเนาะ
ครบไหมครบแล้ว
เดี๋ยวครบแล้วเดี๋ยวเราไปจะไปกินเฉาก๊วยนมสดกันก่อน
ค่ะ <laughs> จะบอกว่าแม่ค้ายังไม่กินข้าวแต่เช้าอันนี้จะสี่โมงเย็นละ
แม่ค้า ยังไม่ได้ทานข้าว
ใช่ค่ะ
ให้แม่ค้าไปทานข้าวก่อนนะครับ
มา กินเฉาก๊วยพอค่ะประหยัด
นี่ครับ
<laughs> นะคะโอเคค่ะ
คลิปนี้ก็ สุดท้ายนี้ทิ้งท้ายก่อนเนาะ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับสวัสดีครับผม
ค่ะค่ะสวัสดี